สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีชาวลาวพัฒนาค่ะ ช่องจินตนา Channel มื้อนี้มีลาวพัฒนาของพ่อสารวัตรเด้อค่ะ ซอเขียวคนสวยเพิ่นให้มาค่ะ ในช่อง YouTube ช่องซอเขียว ค่ะอยากพี่น้องอยากเห็นตัวเลขของพ่อสารวัตรเด้อค่ะ ให้ติดตามช่องซอเขียวแล้วก็ช่องจินตนา Channel เท่านั้นค่ะพี่น้อง ตัวเลขเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เพราะว่าสิเป็นรัฐบาลไทย กับ เอ่อลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ถ้าว่าอยากให้พลาดพี่น้องก็กดติดตามไว้ค่ะ ผู้ที่มัก ของพ่อสารวัตรค่ะ ที่บ่ได้เบิ่งของซอเขียวเราเขามาเบิ่งของจินตนามาพอพอดีพอดีตัวเลขเข้าจังซี่นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นโอกาสดีอยู่เด้อค่ะ เห็นแล้วก็บ่อยากให้พลาดโอกาสค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นตัวเลขต่อไปก็กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้นำค่ะพี่น้อง ตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อที่ให้มา รู้สึกว่าตรงกันหลายสำนักอยู่ค่ะ น่าติดตามอยู่เด้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใจมักเนาะค่ะ คันเบิ่งแล้วก็ อ่าอย่าคิดหยังหลายค่ะพี่น้อง เล่นให้ม่วนค่ะ มื้อนี้จินตนาก็จะพาพี่น้องไปทางลาวค่ะ ตอนนี้กำลังหันหน้าไปทางลาวพัฒนาพุ่นล่ะค่ะ จะพาพี่น้องไปให้ผ่านเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ไปกับพ่อสารวัตรนี่ล่ะ เพราะว่า ได้มาใหม่ๆหมาดๆค่ะพี่น้อง มื้อลาวพัฒนาพอดีพอดีเลยค่ะ ดวงอีหยังสิตรงกันปานนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ไทยก็เบิ่งของเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ เป็นนำดวงวาสนาอีกล่ะ อันนี้ก็ได้เนาะค่ะ จินตนาเผลอเองค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นก็เลยสิโอ๊ยเนาะ มีค่าน้ำปูน้ำปลาไปเรื่อยๆอยู่เด้ค่ะพี่น้องเนาะ ดูให้เป็นก็ได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่ะ ได้ค่าผงชูรสได้ค่าเกลืออยู่เด้ค่ะพี่น้อง ดูแล้วไม่พลาดก็คือดูแล้วกดติดตามค่ะ พี่น้องคะขอคำติชมนำแน่ค่ะ จินตนาอยากได้คำติชม คอมเมนต์ใต้คลิปนำแน่ แล้วก็มีตัวเลขดีๆ อยากมาวางในช่องจินตนากะ พี่น้องกะ เฮ็ดได้จั่งซี้นะค่ะ เป็นผู้รู้ค่ะ แล้วก็เข้าจริงจั่งซี้นะคะ พี่น้องอยากแบ่งปันค่ะ อ่าก็ฝากลงมาช่องจินตนาได้เด้อค่ะ จินตนายินดีที่จะเสนอให้ ตัวเลขของแต่ละเซียนของแต่ละอาจารย์เด้อค่ะ ฝากในช่องจินตนา Channel เพื่อให้พี่ให้น้องได้รู้จักนำค่ะว่า ตัวเลขเข้าจริงค่ะ จินตนาก็ต้องการที่ตัวเลขที่ไม่ค่อยเยอะค่ะพี่น้อง เพื่อจะได้ให้พ่อแม่พี่น้องอ่าจำง่ายๆเนาะค่ะ บางที่ทำงานไปเผลอไปบ่ได้บ่ได้แคปหน้าจอแต่คันได้ฟังผ่านๆหูจั่งซี้นะคะก็พอได้จำได้นะคะพี่น้องอ่าให้เป็นแนวทางนะค่ะ ก็จะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เอามาวาง อย่างเช่นของพ่อสารวัตรนี่ค่ะ เพิ่นก็เอาตัวเลขมาวางให้ก็คือซอเขียวค่ะ กดติดตามไว้แน่ค่ะพี่น้อง จินตนาจะพาเอาอ่าเข้าไปลาวพัฒนาให้ผ่านในมื้อนี้ค่ะ เป็นโอกาสดี แล้วก็อ่ารัฐบาลไทยงวดที่จะฮอดนะคะ วันที่หนึ่งมีนาเนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็ช่องจินตนาก็มีอ่าลาวพัฒนาของพ่อเสิร์ชเด้อค่ะ ด้วยแล้วก็ของพ่อเสิร์ชที่เข้ามาตลอดค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าค่ะ แล้วก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะ แล้วก็ช่องของมาดามค่ะ มาดามคำนวณค่ะ มาดามคนสวยค่ะก็เพิ่งรู้จักกับเพิ่นค่ะ เพิ่นก็วางตัวเลขให้มาเข้าทุกงวดค่ะพี่น้อง ติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะ แต่คันอยากเบิ่งของเลขของพ่อสารวัตรจะมีอยู่ในช่องของซอเขียว แล้วก็ของจินตนา Channel ค่ะ ติดตามเลยค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะมาเบิ่งตัวเลขเด้อค่ะสิบ่เบื่อจินตนาก่อนเนาะตัวเลขของพ่อสารวัตรค่ะพี่น้อง แคปเด้อค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อสารวัตรค่ะ พ่อสารวัตรที่ซอเขียวส่งมาให้ค่ะ จะติดตามได้เด้อค่ะ ของพ่อเขาทุกงวดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้วิ่งห้าค่ะ วิ่งห้าจับคู่สองตัวบนล่างเด้อค่ะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหกสองหกสามห้าและสามหกเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะจากพ่อสารวัตรค่ะซอเขียวส่งมาให้จินตนา Channel ค่ะอ่าฝากติดตามเด้อค่ะพี่น้อง เลขของพ่อสารวัตรมีทั้งลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวจินตนาจะลงให้อีกต่ออีกที่หนึ่งค่ะจะหาดูเลขของพ่อสารวัตรได้ อยู่ในช่องของซอเขียวแล้วก็ช่องช่องของจินตนา Channel เท่านั้นค่ะ ของพ่อเขาด้วยค่ะ เพิ่นกะซอเขียวเพิ่นกะใจดีดีค่ะ พี่น้องน่ารักน่ารักมากค่ะกะเห็นจินตนา อ่านำหาตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยแบ่งปันมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะซอเขียวน่ารักน่ารัก คนอีหยังเว้าเป็นตาฮักค่ะก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันของพ่อให้มาอีกค่ะ พี่น้องทุกคนก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ ตัวเลข เป็นแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ สิบเก้า ค่ะ มื้อนี้ตอนแรกนี่ค่ะ พี่น้องขอให้พี่น้องปังๆเด้อค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ พี่น้องมักบ่ตัวเลขค่ะคันมักกะจัดค่ะคันบ่มักกะเบิ่งไว้พอได้เป็นอ่าผ่านๆหูผ่านตาเฮาพอได้คิดเนาะค่ะว่า เอ๊ะตัวเลขเบิ่งแล้วมันสิเข้าตาเฮามาแล้วเฮาสิจับเอาบ่เนาะคันบ่จับกะคันเฮาบ่แคปไว้บ่บ่ติดตามจินตนาไว้ก็จะบ่เห็นตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ข้อสำคัญก็คือติดตามไว้เด้อค่ะ ติดตามช่องจินตนา Channel แล้วก็ซอเขียวค่ะ จะได้เห็นตัวเลขของพ่อสารวัตรค่ะ ที่เพิ่นให้มาซอเขียวคนสวยเพิ่นให้จินตนามาลงในช่อง เพื่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะ ให้เป็นแนวทางมื้อแลงค่ะ สิไปลาวพัฒนาสิผ่านบ่ค่ะพี่น้อง ผ่านอยู่เด้เนาะก็จินตนากำลังสิพาพี่น้องไปนี่ล่ะไปแถวฝั่งโขงพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้จั่งใดก็ผ่านค่ะ ผ่านไปกับพ่อสารวัตรค่ะ ตัวเลขสวยๆค่ะ วิ่งห้าอย่างเดียวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เอาค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนที่เบิ่งช่องจินตนา Channel ในขณะนี้ ขอจงให้ปังปังกับตัวเลขของพ่อสารวัตรที่ให้มาวันนี้ค่ะ ขอบคุณซ้อเขียวแล้วก็ขอบคุณพ่อสารวัตรค่ะ ที่ให้ตัวเลขลาวพัฒนามาวางในช่องจินตนาขอให้ทุกคนจงหมันหมานลำลำรวยๆ มีความสุขกายสุขใจเด้อค่ะพี่น้อง ให้มีตั้งแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่าได้มีความทุกข์ค่ะ ทุกๆคนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ